ฟ้าตกใจได้หลายๆขอทีมงานเจนจิราจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
เบาไปลูกเบาไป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  โอ้ยรุนแรงนะครับ
รุนแรงมากรุนแรงมาก บ่แตกได้หลายเพิ่นว่า
เบิดแล้วละไม่มีความเบาหรอกบังไฟดันสมบูรณ์ครับเบิดสมบูรณ์ ครับวิ่งด่วนๆนะครับไปด่วนๆพอผ่อนนะครับ
บ่แตก
ยับก็ตามกันตาม
โอ้ยควัน แผลแตก
ครับเขาควันครับ เขาตึงควันเขาตึงเมฆ
แผลแตก
ออกมาแล้วด้านขวานะครับ ครับเป็นสีอย่าเอียงเอียงหัวสักหน่อยนะครับ ครับเป็นลักษณะบั้งไฟเอากล้องนะครับ ครับรวบนะครับรวบเบิดบังเดาะแดะเดาะแดะ มาล่อนะครับ เอาตาเป้าเบิ่งกันมันไกลไปไหน
โอ้นี่เด้ อยู่ใต้ควัน
มันไกลไปไหน
อยู่ใต้ควันอยู่ใต้ควัน หัวหัวนะครับหัวหัว
ครับด้านขวาของคุณควันนะครับ
ดอแดะดอแดะนะครับ
ว่าแม่นาคือต้องฟ้าเด้อ
หัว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 
เอาพี่น้องที่อยู่ทางใต้ฐานลงไปทางสามแยกเด้อนะครับเส้นทางใต้ฐานลงไปครับ ห่วยห่วยมันคือมาสิป้าพ้นมารถรถใกล้กูแต่ใกล้รถกูแต่
ว่า ว่าว่า
เออตีลังกาแล้วเนาะ ครับตีลังกาแล้วนะครับครับเรียนไปเรียนมาเมื่อยก็เป็นนะครับ
เป่าแห้แห้
อืมเศร้าเงียบเงียบป่านนี้ ครับเศร้าอยู่ต่ำๆนี่ ครับกำลังได้ร้อยยี่สิบนะครับ ครับเบิ่งแล้วกะบ่ไหวครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟไปแล้วก็ไปล่ำแล้วก็ลวกนะครับ กับลำตัวสปีดต้นดีดีครับ ครับอยู่ในกลุ่มฝ่าเท่าๆสลับกับขาบางครับ ทิศทางตามแนวถนนลงไป ไม่ใช่แห่งเอาหมองตกกันนะมันค่าพ้นไม่นี่ ไอ้งูเขียวคุยหมองยางเลยนี่
เจนจิล่านะครับบนฟ้านี่
อืม มาบ่ต้องงานบ่กูหันปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
ยางเลยสิยางไปใส่มันไม่หมองยาง
อืมปล่อยมาปล่อยมา
แต่พอเบียดสบายอยู่แล้ว
อืม บ่เปรียบบ่เปรียบ เปิด เป่าเนี่ยแทบหางเพิ่นก็อยากเป่าเด้อ พอธรรมดา ขอแห้งดูบังไฟครับพี่น้องขอแห้งดูบังไฟครับ ก็จะติดตามลงมานะครับ มาจุดเดียว ก็ตอนนี้พอขึ้น ได้แล้ว เริ่ม สองร้อยห้าคะแนน
สองร้อยห้าคะแนนนะครับ
ครับหนักเบิด